เงินภาษีที่เราจ่ายกันไปทุกปีเนี่ย สุดท้ายแล้วมันไปไหนกัน แล้วใครกันนะที่เป็นคนคุมกุญแจตู้เซฟของประเทศ วันนี้แหละครับ เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กัน ผ่านกฎหมายสำคัญฉบับหนึ่งที่บอกเลยว่าคุมเงินของชาติทุกบาททุกสตางค์เลย ใช่ไหมครับ น่าจะเคยสงสัยกันอยู่บ้างว่าเงินภาษีของเราเนี่ย แล้วก็รายได้ทั้งหมดของประเทศด้วย ถูกเอาไปจัดการยังไง มันมีกฎเกณฑ์อะไรมาคอยควบคุมหรือเปล่า คำตอบของคำถามทั้งหมดนี้เลยนะครับ มันซ่อนอยู่ในกฎหมายที่เรากำลังจะคุยกันวันนี้แหละครับ เอาอย่างนี้ครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะ ว่าการเงินของประเทศเราเนี่ย มันก็เหมือนกับกระเป๋าตังค์ของชาติใบใหญ่ยักษ์เลย แล้วกระเป๋าใบนี้เนี่ย มันก็ไม่ได้ใช้กันตามใจชอบนะ มันมาพร้อมกับสมุดกฎที่แบบโอ้โห เข้มงวดสุดๆ คอยคุมทุกอย่างเลยครับ ซึ่งสมุดกฎที่ว่านี้ก็คือ พระราชบัญญัติเงินคงคลัง พ.ศ. 2491 นี่เองครับ เป็นกฎหมายที่เป็นหัวใจของการคุมเงินแผ่นดินมา 70 กว่าปีแล้ว เอาล่ะครับ ทีนี้มาถึงหัวใจของเรื่องนี้กันเลย กลไกหลักๆ ที่กฎหมายนี้ใช้เนี่ย เขาเรียกว่าระบบ 2 บัญชีครับ ฟังดูเหมือนง่ายๆ ใช่ไหมครับ แค่ 2 บัญชีเอง แต่จะบอกว่ามันทรงพลังมากนะครับ ในการควบคุมเส้นทางเงินของทั้งประเทศเลย เส้นทางของเงินแผ่นดินเนี่ย จริง ๆ มันตรงไปตรงมามากเลยนะ มีแค่ 2 สเต็ปง่ายๆ แค่นั้นเองครับ สเต็ปแรกเลยก็คือ รายได้ทั้งหมดต้องเข้าบัญชีที่ 1 ก่อนเท่านั้น เหมือนเป็นตะกร้ารับเงินแค่ใบเดียวเลย จากนั้นสเต็ปที่ 2 เงินก็จะถูกย้ายจากบัญชีแรกนี่แหละ ไปที่บัญชีที่ 2 เพื่อรอเอาไปใช้จ่ายต่อ การที่เขาแยกแบบนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลยที่ช่วยสร้างระเบียบ แล้วก็ป้องกันเงินรั่วไหลได้ อ่ะ เรามาเจาะลึกที่บัญชีแรกกันหน่อย บัญชีนี้เรียกว่า บัญชีเงินคงคลังบัญชีที่ 1 ครับ คือบัญชีนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินจากไหนนะ ภาษี ค่าธรรมเนียม หรือแม้แต่เงินกู้ ทุกบาททุกสตางค์ของรัฐ ต้องไหลมารวมกันที่นี่ ที่นี่ที่เดียวก่อนเลย แต่จุดที่พีคที่สุดของบัญชีนี้คืออะไรรู้ไหมครับ มันคือบัญชีรับอย่างเดียวครับ ใช่แล้วครับ รับอย่างเดียวเลย ห้ามเบิกเงินออกไปใช้จ่ายจากบัญชีนี้โดยตรง เด็ดขาด อ้าว แล้วแบบนี้จะเอาเงินจากไหนมาใช้ล่ะ คำตอบก็คือ นี่เลยครับ บัญชีเงินคงคลังบัญชีที่ 2 เราจะเรียกมันเล่นๆ ว่าเป็นห้องพักเงินรอจ่ายก็ได้นะ ความเจ๋งของมันก็คือ เงินในบัญชีนี้เนี่ยมีที่มาได้แค่ทางเดียวเท่านั้น คือต้องโอนมาจากบัญชีที่ 1 เท่านั้นเลย นี่เลยเป็นบัญชีเดียวที่รัฐจะเบิกเงินออกไปใช้ได้ พอออกแบบมาแบบนี้ปุ๊บ มันก็เลยทำให้เงินทุกบาททุกสตางค์มีที่มาที่ไปไงครับ ตรวจสอบย้อนหลังได้หมดเลย โอเค ตอนนี้เงินเข้ามาอยู่ในบัญชีที่ 2 แล้ว พร้อมใช้แล้วใช่ไหมครับ คำถามต่อมาก็คือ แล้วจะเบิกไปใช้ได้เลยหรือเปล่า คำตอบคือ โอ้ ไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับ เพราะมันยังมีกฎเหล็กอีกด่านหนึ่งที่คอยคุมการใช้จ่ายแบบเข้มสุดๆ อยู่ และนี่แหละครับ คือหัวใจของการมีวินัยทางการคลังเลยนะ การจะเบิกเงินออกจากบัญชีที่ 2 ได้เนี่ย มันต้องมีกฎหมายงบประมาณรายจ่ายประจำปี อนุมัติก่อนเท่านั้น พูดให้ง่ายกว่านั้นอีกก็คือ ทุกการใช้จ่ายของรัฐบาลต้องผ่านความเห็นชอบจากสภา ซึ่งก็คือตัวแทนของประชาชนก่อนเสมอ จะมาใช้เงินตามใจตัวเองเนี่ยไม่ได้เด็ดขาดเลยครับ แต่ในชีวิตจริงมันก็ไม่ได้เป๊ะๆตามแผนเสมอไปใช่ไหมครับ บางทีมันก็ต้องมีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เรื่องฉุกเฉินที่แบบรอกันไม่ได้จริงๆ กฎหมายที่ดีเนี่ยมันก็เลยต้องมีทางออกเผื่อไว้ด้วย ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ก็เหมือนกันครับ เขาออกแบบช่องทางพิเศษเอาไว้สำหรับกรณีที่มันเร่งด่วนจริงๆ ภาพนี้มันโชว์ความสมดุลได้ดีมากเลยนะครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยเป็นกฎเหล็กแล้วว่าต้องอนุมัติก่อนถึงจะใช้ได้ อันนี้เพื่อรักษาวินัยทางการคลัง แต่อีกด้านหนึ่งก็มีข้อยกเว้นไว้ให้สำหรับเรื่องด่วนที่รอไม่ได้จริงๆ ซึ่งตรงนี้ล่ะครับ ที่กฎหมายอนุญาตให้รัฐบาลจ่ายเงินออกไปก่อนได้เลย แล้วค่อยมาตั้งงบประมาณชดใช้ทีหลัง เพื่อให้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ทันท่วงทีนั่นเอง เอ๊ะแล้วไอ้ที่ว่าเร่งด่วนเนี่ยมันคืออะไรบ้างล่ะ ในกฎหมายเขาก็ยกตัวอย่างไว้ชัดเจนเลยนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่ามีกฎหมายใหม่ออกมาปุ๊บ แล้วต้องใช้เงินทันทีเลย อันนี้ก็เข้าข่าย หรือมีหนี้ต่างประเทศที่ถึงกำหนดจ่ายแบบกระชั้นชิดมากๆ หรือแม้แต่เคสที่ตั้งงบไว้แล้วนะ แต่พอถึงเวลาจริง ๆ มันเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาทำให้เงินไม่พอ อะไรแบบนี้ก็สามารถใช้ช่องทางพิเศษนี้ได้เหมือนกันครับ เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้ว และเป็นส่วนที่น่าสนใจมากๆ เลย คือเราจะได้เห็นกันว่า กฎหมายที่อายุ 70 กว่าปีฉบับนี้เนี่ย มันไม่ใช่กฎหมายที่เก่าแล้วก็นิ่ง ๆ แข็งทื่อนะครับ แต่เป็นกฎหมายที่มีชีวิตชีวา มีการปรับตัว มีการเติบโตไปพร้อมกับความท้าทายใหม่ ๆ ของประเทศเราอยู่ตลอดเวลาเลย ไทม์ไลน์นี้เล่าเรื่องได้ดีมากเลยครับ ดูสิครับ เริ่มจากปี 2491 ที่วางรากฐานระบบ 2 บัญชีเอาไว้แบบแข็งโป๊กเลย พอเวลาผ่านไปปี 2509 ก็มีการปรับตัวให้เราจ่ายเงินให้องค์กรระหว่างประเทศได้สะดวกขึ้น พอมาถึงยุค 2534 ที่เศรษฐกิจโลกมันเริ่มซับซ้อนขึ้น ก็มีการแก้ไขอีก เพื่อให้บริหารหนี้ต่างประเทศได้คล่องตัวขึ้น และล่าสุดเลย ปี 2561 ก็ปรับให้ทันสมัยเข้าไปอีก เพื่อให้รองรับเครื่องมือจัดการเงินยุคใหม่อย่างตั๋วเงินคลังได้ เห็นไหมครับว่ากฎหมายนี้มันปรับตัวตามยุคสมัยอยู่ตลอดเวลาจริงๆ เพราะฉะนั้นจากที่เคยเป็นแค่สมุดกฎง่ายๆ ในวันแรก มาถึงวันนี้ พรบ.เงินคงคลังได้กลายเป็นเครื่องมือบริหารการเงินที่ทั้งซับซ้อน แล้วก็ยืดหยุ่นมากๆ เลยครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยนะ นั่นก็คือแก่นของมัน คือการรักษาวินัยทางการคลังเอาไว้อย่างเหนียวแน่นที่สุด และทั้งหมดที่ว่ามานี้นะครับ ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้าย ที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราได้คิดตามกัน ว่าการมีวินัยทางการคลังที่มันทั้งเข้มงวด แต่ในขณะเดียวกันก็ปรับตัวได้แบบนี้เนี่ย มันสำคัญต่ออนาคตของประเทศเราอย่างไรกัน